สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Unbox นะ แกะกล่องไพ่สำรับใหม่นะคะ วันนี้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ คู่ดาว ออราเคิล นะคะ ก็เป็นไพ่ของคนไทยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กล่องนะคะก็จะเป็นกล่องแข็งนะคะ เป็นฝาครอบแบบนี้นะ นี่นะคะ ด้านในนะคะก็จะมีการห่อนะคะ ตัวไพ่มาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนว่าคู่ดาว ออราเคิล เนาะ มีไพ่ทั้งหมด 100 ใบนะคะ ด้านในก็คือจะมีการพิมพ์ลายแบบนี้นะ ดูสวยงามนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นด้านในฝากล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยค่ะ มาดูหน้าไพ่กันดีกว่าเนาะเรามาแกะกันค่ะ ขอบนะคะ ขอบเป็นขอบทองนะคะ เป็นขอบทองนะคะ สวยงามค่ะ เหมือนคล้ายๆว่ามีความระยิบระยับนะคะ เหมือนกันนะ เรามาดูนะคะ คุณภาพกระดาษ จากที่สัมผัสนะ บีรู้สึกว่าคุณภาพกระดาษของเขาอะค่ะ ดีนะคะ แล้วก็ไพ่เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันค่อนข้างมีการสปริงตัวที่ดีนะ บีก็มองว่าน่าจะกรีดง่ายนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วว่าบีก็ไม่ค่อยได้กรีดไพ่เท่าไหร่หรอก ปกติก็คือสับแล้วก็แบบจับเขาจากในกองเลยเนาะ แต่บีก็มองว่าน่าจะกรีดง่ายนะ แล้วก็คุณภาพนะคะ อย่างที่บีบอกไปเนาะว่าคุณภาพที่จับแล้วเนี่ยค่ะ มันสัมผัสได้ถึงความนุ่มอ่ะ มันมีความนุ่มด้วยนะ การเคลือบน่าจะเป็นการเคลือบด้านนะ ถ้าบีบอกผิดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าบีต้องบอกตามตรงว่าบีก็ไม่ได้ ดูสเปคมาเนาะว่า ไพ่ของเขาอะค่ะ สเปคแบบไหนนะคะ ด้านหลังไพ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยเนาะหลังไพ่น่ะ สวยงามนะคะ เรามาดูหน้าไพ่ค่ะ มาชมหน้าไพ่กันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ใบแรกนะคะ เรามาดูกันนะ ใบนี้นะคะ หวาดกลัวหลอนเพ้อคลั่งนะคะ ใบที่2นะคะ สายตาหัวใจระบบเลือดอัมพาต บีอ่านตามเลขตรงนี้ก็แล้วกันเนาะใบนี้เป็นใบ02นะคะ โอเค ดูไปเรื่อยๆเนาะ บีจะไม่พูดอะไรเยอะนะคะทุกคนดูไปเรื่อยๆดูไปพร้อมๆกัน ดูแล้วเป็นไพ่ที่น่าสนใจนะทุกคน คือบีอะตอนแรกอะค่ะ ที่บีเห็นไพ่ชุดนี้ใช่ไหม บีก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันสะดุดตาเนาะ แต่บีก็ไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดอะไรเยอะอะนะคะ เห็นเป็นไพ่ของคนไทยนะ บีก็เลยสั่งมานะคะ พรีเอาไว้จนลืมแล้วค่ะว่าพรีเอาไว้น่ะ เป็นไพ่ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเนี่ย จากที่เราเปิดมาเนาะ ทั้ง7ใบตรงนี้นะคะ บีว่าน่าจะอ่านง่ายนะ มือใหม่ก็น่าจะง่ายนะคะเนี่ย ไพ่หมายเลข11นะคะ อันนี้หมายเลข12 นี้หมายเลข13นะ หมายเลข14นะคะ หมายเลข15เนาะ นี้หมายเลข16นะคะ หมายเลข17 18 19 20หมายเลข21นะ หมายเลข22 24 25นะคะ 26 27 28 อันนี้29นะ30นะคะ31 32 33 34นะคะ35 36นะ37 38 39 40นะคะ41 42 43นะ44ค่ะ45 46 47นะ48นะคะ49 50ค่ะ51 52 53หมายเลข54นะคะ55 56 57นะ58 59 60 61นะคะ ใบที่62 63นะ64ค่ะ65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78นะคะ79 80 81ค่ะ82 83นะ84 85 86 87ค่ะ88 89 90 91ค่ะ92นะ93 94 95 96นะคะ97ค่ะ 98 โอเค ใบสุดท้ายนะคะ หมายเลข 99 นะ โอเคนะคะ ทั้งหมด 100 ใบนะ ครบนะคะ เป็นที่เรียบร้อยเนอะสำหรับการชมหน้าไพ่ของเรานะคะ จากไพ่สำรับนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็คุณก็ลองไป search นะคะ ดูนะคำว่าคู่ดาวออราเคิลนะคะแล้วคุณก็จะได้เห็นข้อมูลเนาะ ถ้าใครถูกใจนะคะ บีไม่แน่ใจนะว่าเขาจะทำคู่มือออกมาหรือเปล่า แต่ส่วนตัวของบีเองอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในการศึกษาไพ่ชุดนี้สักนิดนึงเนาะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย การใช้งานนะคะ ก็ใช้งานคล้ายๆกับไพ่ Oracle ทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งการที่เราจะนำมาตีความหมายนะคะ ในแต่ละเรื่องเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในการศึกษาสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะสามารถใช้ไพ่ได้อย่างชำนาญนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าจะถูกใจกันนะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ